อืม ชูวิทย์บอกว่า อุทิศร่างกายให้เป็นอาจารย์ใหญ่ ไม่ต้องทำพิธีอะไรทั้งสิ้น ฉันก็อุทิศร่างกายให้อาจารย์ใหญ่นะ ฉันมีทำเรื่องไปที่ ตอนฉันไปต่อบัตรประชาชนน่ะ เพราะว่าฉันอายุหกสิบสี่แล้วก็คือทำอันนี้ตลอดชีพแล้วไม่ต้องไปต่อแล้วไง เจ้าหน้าที่ที่เขตอ่ะสำนักงานเขตเขาถามฉันบอกว่าจะบริจาคร่างกายอ่ะฉันบอกอ้าวก็ไหนเขาบอกว่าหกสิบแล้วไม่เอาเขาบอกเอา ฉันก็บอกฉันบริจาคร่างกายให้เป็นอาจารย์ใหญ่ ก็ถ้าฉันตายอะไรก็ฉันกลัวลูกฉันจะลืมไง เอาฉันไปทำงานศพไม่ต้องทำ ไม่ต้องไปจัดงานศพให้กู กูตายก็ไม่ต้องมาเคาะโลงแม่กินข้าวเฮีย ตอนนี้กูมีอ่ะ ยังมีชีวิตอยู่อ่ะ ข้าวผัดปลาสลิด สั่งพริกแขกสั่งข้าวมากิน วันนี้จากกล้องมันไม่มาทำงานมันบอกว่า ไปผ่าตัดฟันคุด แล้วมันเป็นคางทูม ฉันก็บอกเออ รีบๆไปรักษาให้หายเร็วๆ น้องล้นฟ้าโหวตได้ถึงวันที่สิบแปดสิงหาตัดสินวันที่สิบเก้า เอ็น ยู ศูนย์ห้า เรื่องจ๊ะตั๊กแตนมันสร้างกระแสอย่าไปสนใจคนวงการบันเทิง จ๊ะมันขี้เมา ขึ้นเวทีมันก็แดกเหล้าแดกเหล้าบนเวที คนบันเทิงทะเลาะกันไม่ต้องคิดอะไรเลย เขาสร้างกระแสทั้งคู่เขาได้กระแสทั้งคู่ อืม บางปอนเลนแก้วบอกอากาศร้อนๆกินชาไทยแม่ไข่ร้อนๆโอ้ขอบคุณมากเนาะ ช่วยซื้อกับแม่แล้วยังมาช่วยรีวิวให้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลย น่ารักที่สุดในโลกเลย อ๋อเขตราชวีไงเราอายุหกสิบไปทำบัตรใช่ไหมเขาบอกอ่ะทำครั้งนี้แล้วไม่ต้องทำเลย ตลอดชีวิตเพราะเดี๋ยวก็ตายแล้ว เขาเลยถามแม่บอกว่า จะบริจาคให้ร่างกายให้สภากาชาดไทยไหมบอก บริจาคค่ะบอกท่านเคยถามนี่เขาบอกว่าหกสิบไปแล้วไม่รับไง ก็บอกรับเขาพูดอย่างนี้ ซีอาร์ทาบอกว่าเออ โกโก้ว่าอร่อยแล้วสั่งชาไทยโอ้ชาไทยท่านอร่อยที่สุดในโลก ได้รับรางวัลระดับโลก เราขายดีมาก วันนี้ แพ็คไปหมื่นบ้าน ที่ฉันหายไปทั้งวันเนี่ยแพ็คของเนี่ย เคอรี่เพิ่งรับออกไปเนี่ย ตั้งแต่เปิดตัวมายี่สิบเอ็ดมิถุนาเสร็จนะจนมาเนี่ย เดือนกว่าเองเนี่ย เดือนกว่าเองนะ ส่งไปสามแสนบ้าน ส่งไปสามแสนบ้าน ข้าวผัดปลาสลิด สั่งร้านขวัญข้าวมาไงพี่แขกแล้วก็ เช้ากินอย่างคำคำคำ นี่ไงคุณอะไรทาทา T A R A C H ทารัต เขาบอกผมสั่งมากินหลายรอบแล้วล่ะอู้ขอบคุณมากค่ะคุณทารัต ถ้าแม่อ่านผิดขอโทษเด้อแม่โง่อ่ะ อ่านว่าทีทีรัตหรือว่าทารัตก็ไม่รู้ T A R A C H อ่ะ ขอบพระคุณแม่โอ้กรุณาอุดหนุนแม่ยังช่วยมารีวิวให้แม่อีกขอบพระคุณที่เมตตานะคะขอบคุณเป็นเป็นอย่างสูงเลยค่ะ นี่ ปะภาสีบอกอร่อยจริงๆค่ะชาไทยชงเราโอ้ขอบคุณมากค่ะนี่ไง อันนี้อันนี้อันนี้แม่ชงตอนตอนเช้าที่ว่ารีวิวไปแล้วรอบหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ใส่น้ำแข็งเนี่ยมันละลาย มันละลายคุณผู้ชม มันละลายเนี่ยมันละลาย แล้วเดี๋ยวเราไปเอาแก้วอีกใบหนึ่งมานะแล้วนี่เทนะเพราะวันนี้ให้เขาเอาน้ำแข็งเกล็ดมา พี่แขกนะขวัญข้าว มื้อสองสามสิบบาทได้แค่ครึ่งกระติก ฉันก็เลยส่งไลน์ไปบอกพี่แขกร้านขวัญข้าวบอกว่า คราวหน้าน้ำแข็งมาเยอะๆหน่อยมันได้แค่ครึ่งกระติกไม่พอกิน อืม โอ้นี่ ลันระดาบอกว่าสินค้าแม่ดีจริงหนูคิดกินไปลงติ๊กต็อกขอบคุณมากค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่กรุณาเมตตาแม่นะคะ ช่วยซื้อกับแม่อย่างช่วยแม่รีวิวโอ้ไม่ลืมพระคุณเลยนะคะขอบพระคุณจริงๆคุณลันระดาขอบพระคุณค่ะ นี่บุญเลิศบอกน้องล้นฟ้าสู้ๆขอบคุณนะคะคุณบุญเลิศขอบคุณมากค่ะ คือ ฮะ สิบสองไม่ใช่เหรอครับแปลว่าอะไร โอเซสิบสองแปลว่าอะไร น้องล้นฟ้าไม่รู้มันมาอย่างเพราะว่ามันอยู่กับพ่อมันร้านข้างล่างไงฉันไม่ได้ลงไปยุ่งฉันอยู่ข้างบนกินอีก แพ็คของทั้งวัน เจ อี ดับเบิล เอส เจ็บ วิตามินเบอร์รี่ดีไม่แม่ช่วยอะไรบ้างก็ไปอ่านที่หลังกล่องไง อ่านเสร็จก็ไป search ใน Google เลยว่าไอ้คำเนี้ย มันช่วยอะไรบ้างมันให้ประโยชน์ยังไงก็ซื้อไปเลยมันนั่งถามรำคาญซื้อก็ไม่ซื้อ P R A E W บอกโหวตให้น้องเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ นวพรมาสั่งชาไทยแม่มาแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะนวพร ปาปาสีบักสั่งหลายรอบและชาไทยและโหวตให้น้องอู้ขอบพระคุณมากขอบพระคุณทานน้องล้นฟ้าด้วยนะคะ แม่มีลูกกี่คนสองคน วิไลพรบอกชาไทยของแม่อร่อยมากขอบคุณค่ะ อ๋อวันแม่วันที่สิบสองสิงหา สิริแพทย์บอกว่าคราวหน้าแม่จะเอาน้องแซลมอนไปประกวดไหมมันขี้เล มันขี้เลเหมือนแม่มันแล้วยังสันดานไม่ดี วันแม่นี่กูบอกกูบอกเลยว่ากูประกาศออกสื่อเลยไม่ต้องเอาอีแซลมอนซาดีนมาไหว้กู ไม่ต้องเหยียบมาบ้านกู กูไม่ชอบอีโง่อีควาย กูขายชาไทยมันเสือกไปซื้อชาไทยคนอื่นแดกแล้วไปรีวิวลง ติ๊กต็อก ช่องของพ่อมัน พ่อมันเป็นคนถ่าย ดูลูกกูกูคนโตโง่ขนาดไหนสี่สิบเอ็ด ชาไทยมันคือคู่แข่งของเรา มันเสือกไปซื้อของเขาแดกแล้วมันก็ไปรีวิวให้เขามึงดูสิ กูเลยส่งไลน์ไปด่ามันเลย บอกว่ากูตัดลูกตัดแม่ สลึงหนึ่งก็ไม่ยกสมบัติให้ เลว แทนที่จะรีวิวให้เราเนาะเรามีตั้งห้าตัว มันไปรีวิวให้คู่แข่ง มึงดูลูกกูแต่โง่ขนาดไหน อีล้นฟ้าขี้เหร่แล้วยังโง่ ไม่ใช่ล้นฟ้าอุ้ยพูดผิดเว้ย เฮ้ยพูดผิดพูดผิดอีแซลมอนอุ้ย พูดผิด แซลมอนแซลมอนไม่ใช่ล้นฟ้าอีแซลมอน โมโหมันเนี่ย บอกว่าวันแม่ไม่ต้องเหยียบมาบ้านกูเลยนะกูไม่ต้อนรับ เนี่ยใส่น้ำแข็งเกล็ดเนี่ยจะอร่อย แต่พี่แขกอะปนน้ำแข็งยูนิคมา ต้องใส่น้ำแข็งเกล็ดจึงจะอร่อยแต่แก้วเนี่ยเทแล้วมันจะหกนะคุณผู้ชมเนี่ย ทำไงดีวะเทแล้วมันจะหกอ่ะ อืมอืม นี่คุณผู้ชมดูดิเนี่ย เนี่ยสลิมดิ้งไทยทีใส่ดูสิ ใส่น้ำแข็งเกล็ดยิ่งสวยยิ่งอร่อย ใส่น้ำแข็งเกล็ดอร่อยฉันสั่งเครื่องทำน้ำแข็งเกล็ดแต่เซลล์แม่งเหี้ย ถ้ามึงดูอยู่นะมึงเลวมากเนี่ยกูสั่งเครื่องมึงแล้วมึงไม่ไม่รีบจัดการบริการกูนะ สั่งไปทางไลน์มันยังเฉยไม่ตอบอ่ะ ซื้อเครื่องทำน้ำแข็งเกล็ดหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นี่ ใส่น้ำแข็งเกล็ดจะอร่อยกว่า น้ำแข็งยูนิต มันอร่อยกว่าใส่น้ำแข็งเกล็ดอะ แล้วไปทำบิงซูก็อร่อย ทำไอติมก็อร่อย ทำเค้กชาไทยก็อร่อย ทำไอ้คุกกี้ชาไทยก็อร่อยบราวนี่ชาไทยก็อร่อยแล้วก็ไปทำสังขยาชาไทยซื้อของแม่ไปทำนะไปทำไอติมไปทำบิงซูไปใส่ น้ำเต้าหู้แล้วก็ไปผสมกับกาแฟกินก็อร่อยบางคนก็เอาไปใส่กับอะไรนะ ไอ้ไข่มุกบางคนก็แบบใส่ท็อปปิ้งข้างบนน่ะเป็นเฉาก๊วยเป็นขนมปังกรอบเป็นโอริโอริโอ คุกกี้ก็มีหรือซีเรียล เนี่ยของฉันเนี่ยบางคนก็ไปกินกับปาท่องโก๋ตอนเช้าร้อนๆนะ กินกับซาลาเปาก็อร่อย ใส่น้ำแข็งเกล็ดอาจจะอร่อยมากเอาไปปั่นก็ร้านคาเฟ่ต่างๆอ่ะ ซื้อฉันเป็นแสนเลยนะ แถวเยาวราชก็ซื้อฉันคาเฟ่ทุกทั่วประเทศเลย ซื้อของฉันแล้วก็ไปไปชงซองหนึ่งฉันขายถูกนี่ สามสิบห่อสี่พันตกซองละสิบสามบาท เขาก็ซองหนึ่งชงแล้วเขาก็ปั่น แล้วเขาก็ใส่ท็อปปิ้ง เขาไปขายเจ็ดสิบห้าบาทกำไรตั้งเท่าไหร่ เนี่ยลาลาดาบอกแม่จ๋า ได้ไหมที่หนูเคยส่งเบลนี่ไปให้แม่ตอนนี้หนูทำเบลนี่ชาไทยแล้วนะคะเอาชาไทยแม่มาทำโอ้ขอบคุณมากลาลาดาขอบคุณมาก เพราะชาไทยแม่อร่อยมากร้านอารมณ์ดีที่ขายไอติมอ่ะเขาก็เขาซื้อชาไทยแม่ไปสิบห่อนะวันนั้นนะสิบห่อก็ร้อยซองก็ไปทำไอติมขาย แล้วก็ร้านแซ่บทีมชาติที่ขายส้มตำอยู่ราชมังคลา ก็ซื้อแม่ไปสองพันสิบสี่ห่อเอาไปขายที่ร้านเขาเลย ที่ร้านลุงพลโพทะเลบางปูก็มีขายนะแม่ฝากลุงพลขายอยู่นะ ใครไปกินร้านลุงพลโพทะเลบางปูก็ซื้อชาไทยจากลุงพลได้เลย แม่ฝากลุงพลโพทะเลบางปูขายอยู่ นี่ T A R A C H ทาทารัตหรือทีรัตก็ไม่รู้อ่านภาษาอังกฤษไม่เป็น แม่รู้ไหมชาของแม่ลูกน้องผมที่ทำงานผมชมว่าอร่อยมากอู้ขอบคุณมากท่าน ทารัตถ้าอ่านผิดขออภัยนะทีรัตก็ได้ทารัตก็ได้ ขอบพระคุณมากที่กรุณา อุดหนุนแม่ยังกรุณามารีวิวให้แม่กลับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะ อืมสุ สุระ S U สุ R U อุ D A ดาสุดา รีรัตสุสุระดารีรัตบอกว่า วันนั้นโหวตให้น้องล้นฟ้าสิบหกแล้วนะคะน้องน่ารักมากๆร้องเพลงเก่งมากอู้กลับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่กรุณาเมตตาหลานฉันนะคะขอบพระคุณคุณพี่เป็นอย่างสูงเฮ้ยคุณพี่รวยเป็นหมื่นล้านถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเลขชุดสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยนะคะอืม มาเหมียวบอกไปดูยอดไลค์น้องล้นฟ้านำโด่งเลยค่ะแม่ดูที่ไหนอะ ยอดไลค์ดูที่ไหนจ๊ะ ปังปอนบอกขอให้ทุกคนโหวตให้น้องล้นฟ้าปังปังขึ้นอันดับหนึ่งอู้กลับขอบพระคุณคุณปังปอนค่ะ ลาลดาบอกใครมาทำเล็บหนูชงให้กินเลยค่ะบริการแม่ได้ลูกค้าเพิ่มอีกโอ้ขอบคุณมากลาลดาขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ที่มาโหวต ด้วยมาไลฟ์ เอ่อคอมเมนต์ให้แม่เนี่ยรีวิวให้แม่ด้วยนะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่กรุณาเมตตาแม่ค่ะ วันนี้แม่ไม่แต่งหน้าก็ช่างแต่งหน้ามัน ไปแต่งกองถ่ายเอเจนซี่ที่ขอนแก่นมันจะกลับมาวันที่แปด เขาจ้างมันไปถ่ายไปตั้งหลายวันก็เลยแบบไม่ได้มาแต่งหน้าให้แม่ตั้งแต่วันที่มันมาแต่งให้แม่วันสุดท้ายคือวันที่ยี่สิบแปดนั่นแหละวันเฉลิมพระชนมพรรษาแล้วมันก็ไม่ได้มาจนถึงบัดนี้เลยกลับวันที่แปดกลับจากขอนแก่น วันนี้ตากล้องมันไม่สบายมันบอกว่ามันปวดฟันไปผ่าฟันคุด แล้วเมื่อคืนมันไม่ได้นอนทั้งคืน อืมฉันก็เลยส่งไลน์มันบอกว่าเออ ก็ไปรักษาให้หายเร็วๆก็แล้วกันมันไม่มากูก็ประหยัดวันละสองพันกูจ้างมันวันละสองพัน ให้กินข้าวอยู่ด้วยนะ รถประจำตำแหน่งกูนะให้มันขับนะนั่นหนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นรถฟอร์จูเนอร์ให้มันขับมาตั้งแต่ปีหกศูนย์จนถึงเดี๋ยวนี้ ฉันออกรถป้ายแดงเลยนะซื้อเงินสดเลย ปลายเดือนธันวาห้าเก้าแล้วก็ให้มันขับมาจนถึงบัดนี้ให้มันเอากลับกลับบ้านนะ เติมน้ำมันรถด้วยเป็นรถประจำตำแหน่งของมันเติมน้ำมันรถให้ด้วย เอ็ม โอ เอ็น มันบอกว่าวันก่อนก็โหวตให้น้องล้นฟ้ายี่สิบโหวตค่ะพี่หนูส่งไลน์ให้แม่โอ้ขอบพระคุณมากนะคะที่กรุณาเมตตาขอบคุณจริงๆค่ะไม่ลืมพระคุณเลยขอบคุณแทนน้องล้นฟ้านะคะที่ เอฟ ซี ทุกท่านเมตตาน้องล้นฟ้านะคะ สุชาดาตู้หู้แดงบอกว่าชาไทยแม่อร่อยจริงๆค่ะขอบคุณที่ทำของมีคุณภาพให้คนไทยกินโอ้ขอบคุณมาก ชาไทยนี่แม่ลงทุนไปเกือบสิบกว่าล้านนะ ต้องทำเยอะๆมันถึงจะถูกไง ก็เลยทำลงทุนสิบกว่าล้านเลย แล้วก็เอามาขายพวกเราถูกๆไง ถ้าหากว่าเราทำน้อยเนี่ยต้นทุนซองหนึ่งอ่ะสี่ห้าร้อยแล้วรู้หรือเปล่า อันนี้แม่ทำจีอ่ะเป็นล้านซองเข้าใจแม่ กู๊ดบอกว่าอาจารย์ขับรถเป็นไหมตอนที่เรียนปริญญาตรีอ่ะตอนปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสามถึงสี่สิบหก สามปีฉันไปเรียนที่รามคำแหงนะเรียนกฎหมายนะ เรียนตอนแก่นะ ฉันขับรถสปอร์ตเว้ย ขับรถสปอร์ตสีแดง ไปเรียนทุกกลางคืนเพราะว่าเรียนเขาเรียกเรียนภาคพิเศษเรียนกลางคืนหน่วยกิตมันจะแพงหน่วยกิตละแปดร้อย กลางวันเขาหน่วยกิตยี่สิบห้าแต่พอเรียนกลางคืนหน่วยกิตมันแพงเป็นหน่วยกิตละแปดร้อยสำหรับคนรวยเรียน ฉันขับรถสปอร์ตสีแดงไปมหาลัยรามคำแหง สามปี แล้วพอฉันไปทำเลสิกที่ตาปุ๊บมันขับไม่ได้เลยมันชนเกาะกลางเพราะว่าคนทำเลสิกที่ตาฉันสายตาสั้นต้องหกร้อยมันจะมีปัญหากลางคืนแล้วเราไปเรียนกลางคืนไงกลางวันเนี่ยปกติกลางคืนจะมองไม่เหมือนคนปกติมันจะมืด แล้วฉันก็ขับไปชนเกาะกลางอะไรฉันก็เลยไม่เอาเพราะกลัวต้องไปตายในคุกอ่ะเหมือนไอ้มันตอนนั้นมันมีครูคนหนึ่งไง ที่ว่าไปชนคนน่ะแล้วก็ติดคุกอ่ะเห็นไหม กลัวต้องไปติดคุกก็เลยไม่ขับเลยตั้งแต่ตั้งแต่ทำเลสิกที่ตานะ เลิกขับจนถึงเดี๋ยวนี้เลย อืม พี เอ ที แพทบอกโชคดีได้กินของดีละค่ะ ขายให้พวกเธอเนี่ยฉันขาดทุนก็มีนะเวลาจัดโปรเนี่ยฉันจะขาดทุน แต่ฉันถูกลอตเตอรี่ไง ฉันถูกลอตเตอรี่ทุกงวดฉันก็เอาเงินที่ถูกลอตเตอรี่มาจ่ายค่าส่งเคอรี่ให้พวกเธอ แต่ถ้าซื้อหกห่อหนึ่งพันน่ะฉันได้กำไร ซื้อสิบห่อพันห้าฉันก็ได้กำไร ซื้อสิบสี่ห่อสองพันฉันก็ได้กำไร ซื้อสามสิบห่อสี่พันก็ได้กำไร แต่ซื้อห่อเดียวสองร้อยแล้วส่งฟรีเนี่ยขาดทุน และโดยเฉพาะคนใต้ เมื่อกี้สุราษฎร์ธานี ที่ว่าจะซื้อโปรน้องล้นฟ้าสองร้อยเอ่อบาทหนึ่งแล้วแล้วโหวตให้น้องล้นฟ้าสองร้อยก็เป็นสองร้อยหนึ่งบาท ฉันบอกไม่ส่งค่ะคุณอยู่ถึงสุราษฎร์ค่าส่งร้อยยี่สิบสี่บาทฉันเจ๊ง ถ้าคุณจะเอาคุณต้องคุณต้อง ส่งค่าส่งมาร้อยหนึ่ง มันก็ส่งไลน์มาด่าฉันเลยมาอ้าวเมื่อกี้เห็นแม่ไลฟ์สดไงว่าส่งฟรีทั่วประเทศ มึงเห็นใจกูเถอะถ้ากูจะต้องควักเงินกูเนี่ยมาขาดทุนให้มึงต้องร้อยยี่สิบสี่บาทกูเอาไปโหวตล้นฟ้าไม่ดีกว่าเหรอ มึงก็ไม่ได้เป็นญาติกู มึงคิดดูว่าสุราษฎร์ธานีมันไกลขนาดไหนอ่ะเคอรี่อ่ะมันเก็บค่าส่งแพงกว่าขนส่งอื่น แล้วพอเป็นภาคใต้เนี่ยค่าส่งกรุงเทพแบบแปดสิบบาท แต่พอเป็นภาคใต้แม่งเอากูร้อยยี่สิบสี่ แล้ววันนั้นน่ะกูเจออีมาเลเซียผู้หญิงคนใต้อยู่มาเลเซีย ส่งไปสุราอ่านราธิวาส กูเจ๊งค่าส่งให้มันเนี่ยสองพันบาทกูเลยประกาศตอนนี้เลยว่าคุณพี่ที่อยู่มาเลเซียถ้าดูอยู่นะ คราวนี้มาซื้อฉันอ่ะฉันไม่ขายในราคาเดิมอ่ะ ถ้าพี่จะซื้อพี่ต้องจ่ายค่าส่งสองพันบาทฉันว่าพี่ดูฉันอยู่ ที่อยู่มาเลเซีย รู้หรือเปล่าฉันขาดทุนให้พี่ไปสองพันบาทค่าส่งเคอรี่อ่ะ แล้วให้กูมาขาดทุนให้มึงพวกมึงบ่อยๆกูกูหมดตัวไหมล่ะ วันก่อนมีอีดอกทองคนหนึ่งส่งไลน์มาไม่รู้คนใต้หรือเปล่ามามึงอย่ามาภาคใต้นะกูกูกูไม่ให้มึงเหยียบภาคใต้มึงมีสิทธิ์อะไรอีดอกทอง ประเทศไทยเป็นของคนไทยเจ็ดสิบล้านคนจะเดินไปตรงทุกตารางนิ้วก็ได้อีดอกทอง มึงจะซื้อของมึงจะเอาเปรียบเขา เออถ้ามึงซื้อหกห่อหนึ่งพันเนี่ย ก็ไม่เป็นไรค่าส่งมันสามร้อยแล้วมึงรู้ป่ะหกห่อหนึ่งพันมันก็ต้องใส่กล่องใหญ่ขึ้นใช่ไหม ค่าส่งกูสามร้อยบาทส่งเคอรี่อ่ะ ถ้าส่งขนส่งเออมันถูกแต่มันต้องรอเป็นสิบวันเคอรี่ถ้ามึงไม่ส่งเบอร์โทรศัพท์ผิดเลยรหัสจังหวัดผิดวันเดียวได้รับ กูจะเอาเงินที่ไหนมาเจ๊งให้มึงอีเหี้ย เห็นแก่ตัว มึงซื้อเยอะๆกูไม่ว่าแต่ว่ามึงมาซื้อห่อเดียวสองร้อยแล้วให้กูส่งไปถึงถึงเบตงยะลาอย่างเงี้ย สุราษฎร์อย่างเงี้ย ค่าขนส่งมันแพงรู้หรือเปล่า ในกรุงเทพอะแปดสิบบาทพอไปถึงสุราษฎร์เบตงมันเอาร้อยยี่สิบสี่ห่อเดียวนะ แต่ถ้าพอหกห่อเป็นกล่องใหญ่หน่อยสามร้อยบาทค่าส่ง เห็นแก่ตัว ถ้ากูจะต้องมาเจ๊งให้มึงอะกูเอาไปโบสให้หลานกูไม่ดีกว่าเหรอที่จะมาเจ๊งให้มึงอะมึงเป็นอะไรกับกู เห็นแก่ตัวมากเลย อีอะไรนะ วอเรต วอเรตเตอร์แชร์ไม่อย่าเรียกกูป้าไอสัตว์พ่อแม่ไม่สั่งสอนเหรอคุยเย็ดแม่ โง่แล้วอย่าเสือกมามามาแสดงความคิดเห็น หนึ่งถึงห้าก็คือประกวดบนเวที คนที่เข้าประกวดลูกครึ่งอ่ะสวยจะตาย พ่อแม่มันข้ามน้ำข้ามทะเลวันนี้มีประกวดร้อยกว่าคนเด็ก พ่อแม่น่ะเป็นฝรั่งรวยๆทั้งนั้นเลยลูกครึ่ง แม่เป็นคนไทยมันนั่งข้ามน้ำข้ามทะเลมาค่าเครื่องบินค่าใช้จ่ายโนพักโรงแรม มาให้ลูกมันมาเข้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 ากองเนี่ยเป็นเดือนมันเสียตั้งหลายล้าน แล้วล้นฟ้าจะไปสู้อะไรมันได้แต่ไอ้ที่โหวตนี่คือหมายว่าอีพวกที่ขี้เลแหละแล้วไม่มีทางได้หนึ่งในห้า ก็คือคนไหนโหวตแล้วได้ได้ที่สุดเป็นอันดับหนึ่งก็เข้าไปเลย โง่แล้วไม่ต้องมาสอนกูกูเป็นเป็นเป็นกรรมการมาก่อน อีควายมึงรู้ไหมกูเป็นกรรมการมิสยูนิเวิร์ส รุ่นนี้ที่แอนนาเสือ แล้วตอนกูเป็นกรรมการน่ะเรตติ้งพุ่งเป็นอันดับหนึ่ง มึงรู้หรือเปล่า Talk of the Town ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อีควายไปอยู่ตรงไหนทั้งโง่ก็ไปที่ Google Search เลย การประกวดมิสยูนิเวิร์สรุ่นออดิชั่นตอนที่ลีน่าจังเป็นกรรมการ อย่าเรียกกูป้าไอสัตว์พ่อแม่ไม่สั่งสอนสันดานเหี้ยไม่มีมารยาททางสังคม เนี่ย ดับเบิลยู เอ อี อ่านว่าแวร์บ้าง แวร์หรือวาอะวาบ้างแบบชาอร่อยค่ะวันนี้สั่งอีกแล้วโบทให้น้องล้นฟ้าร้อยบาทโอ้ขอบพระคุณมากนะคะคุณวาที่กรุณาเมตตานะคะ กรุณาเมตตาล้นฟ้าหลานฉันฉันไม่ลืมพระคุณเลยค่ะ นะคะเดี๋ยวถ้าล้นฟ้าเขาแบบว่า ใกล้ๆจะประกวดแล้วแบบตอนนี้เขาฝึกเดินอยู่มันฝึกเดินมันต้องใส่ส้นสูงทั้งสี่นิ้วอ่ะมันเดินแล้วมันตกมันตกมันตกเด็กมันไม่เคยใส่ไงเจ็ดขวบเอง เนี่ยวันนี้มันก็ฝึกฝึกกับแม่มันนั่นแหละอยู่ข้างล่างฉันไม่ได้ไปยุ่งกับมัน อืม เออเดี๋ยวกูจะบล็อกมึงไอสัตว์ เดี๋ยวกูจะบล็อกมึงมึงเลวมากไอสัตว์พ่อแม่ไม่สั่งสอนไอสัตว์ รู้ไม่จริงก็ทำเป็นมาคอมเมนต์ควาย กูเนี่ยกรรมการมิสยูนิเวิร์สมาก่อน โหวตนี่คือพวกที่ไม่มีโอกาสได้เข้าใจป่ะ แล้วก็ถ้าใครโหวตได้เป็นอันดับหนึ่งคนนั้นเข้าเลย เข้าหกคนไงคือหนึ่งถึงห้าคือเดินประกวดบนเวทีและกรรมการบนเวทีให้คะแนนแต่ไอ้โหวตเนี่ยกรรมการไม่ได้ให้คะแนนก็ได้เลยถ้าได้อันดับหนึ่งเข้าไปเลยสวยไม่สวยขี้เหร่ยังไงก็ได้เข้าใจยังโง่ อืม เดี๋ยวฉันขอ ขอจบไลฟ์นี้ก่อนนะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะเข้าไปบล็อกไอ้สัตว์นี่ก่อน